สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเซลล์ kapook ออกง่ายได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงแสงไทยราชค่ะ และคลิปนี้เราจะพามาชมกับรถกระบะ 4 ประตูยกสูงพร้อมใช้งานนะคะ รุ่นนี้คือ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่อง 3,000 รุ่นตัว G ปี 2012 นะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้ได้ระบบเกียร์ manual ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้ราคาแบบถูกมากๆ ปกติอยู่ที่ 358,000 บาทนะคะ วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นรุ่น P-Runner ยกสูงเดิมจากโรงงานนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้เนี่ยมาพร้อมดีไซน์โฉมหน้าแชมป์นะคะกระจังหน้าเดิมๆแบบโครเมียมเลยนะคะ ไฟหน้าไม่มีร่องรอยแตกร้าวแล้วก็เป็นสกู๊ปฝากระโปรงด้านหน้าแบบนี้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกมองมุมอับค่ะสำหรับตัวกันชนด้านล่างคันนี้นะคะ สีสวยเนียนกริบกันรอบคันนะคะคุณผู้ชมค่ะมีไฟตัดหมอกมาให้ถึงคู่หน้านะแล้วก็ด้านข้างนี้เนี่ยจัดทรงลงล้อมาให้เป็นล้อแม็กสีทองสวยๆพร้อมหยอดแดงด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนี้นะคะ มีตัวราวบันไดมาให้พร้อมขึ้นลงกันแบบสะดวกสบายกันเลยนะรุ่นนี้ก็ยังเป็นตัวกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้ แล้วก็มีราวหลังคามาให้ด้านบนเรียบร้อย พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะสำหรับคันนี้ ด้านในของตัวนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ ตัวแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าเลย แล้วก็ได้เป็นเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานพร้อมหน้าจอทัชสกรีนดูหนังฟังเพลงได้ ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็เป็นตัวระบบเกียร์ manual เช่นเดียวกัน อันนี้มาใน 5 speed นะคะ ภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะคะคุณผู้ชมค่ะสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้ ด้านบนนี้หลังคาไม่มีร่องรอยเจิมหรือว่าไม่มีรอยยันมานะคะ ให้ดูซอกด้านนี้ก่อนคุณผู้ชมค่ะซอกสีเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนี้เนี่ยนะคะก็ยังได้เป็นภายในนะคะเบาะกว้างนั่งสบายนะคะ ไม่มีร่องรอยฉีกหรือว่ารอยขาดมาแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของด้านหลังนี้ยังมีชุดแต่ง roll bar ด้านท้ายเป็นตัวชุดแต่ง TRD มาให้ด้วย ไฟท้ายเป็นดีไซน์ของโฉมแชมป์เดิมสวยจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยกันชนด้านล่างสีสวยเนียนกริบมากๆค่ะคุณผู้ชมแถมยังมาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลังมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวแม็กไลเนอร์เดิมนะคะอันนี้ก็ไม่มีร่องรอยของการใช้งานนะคะ ถือว่าไม่ได้บรรทุกหนักรถไม่ได้โทรมไม่ได้ช้ำตัวซอกสีด้านข้างนี้ ซอกสีแห้งเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัวสีฝั่งคนขับนะคะคันนี้สีสวยเนียนกริบมากๆ แล้วก็ด้านในตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะได้เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคัน ปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีระบบ central lock มาให้ด้วยนะคะสำหรับภายในของคันนี้เนี่ยจะเป็นกระจกมองข้างพับเก็บปรับมุมมองไฟฟ้านะแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวซอกสีฝั่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะซอกสีแห้งเดิมจากโรงงานทั้งหมด แล้วเดี๋ยวเราพาชมในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวรหัส 3.0 D4D เครื่อง VN Turbo นะคะคุณผู้ชมค่ะเชื้อเพลิงดีเซลนะ ตัวนี้แผ่นเพจหมุดเดิมมอกอยู่ครบนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน 100%ไม่มีการตัดต่อไม่มีการย้อมแมวมานะคะ ซอกสีด้านข้างคืออยู่ครบ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยขันน็อตเลย ตัวนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 138,000 บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะคะ วันนี้นะก็สามารถฟรีดาวน์ออกรถ0บาทกันได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 0989807503 นั่นเองนะคะ วันนี้สาวกระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ